เพราะบ้านคือพื้นที่ความสุขที่ผู้อยู่อาศัยได้สัมผัส การเลือกวัสดุก่อสร้างทั้งที จึงเป็นการลงทุนในชีวิต บริษัทกระเบื้องโอฬารเป็นธุรกิจที่ขับเคลื่อนโดยครอบครัว เติบโตมาอย่างยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี เราใส่ใจในรายละเอียดของสินค้า และให้บริการกับลูกค้าอย่างใกล้ชิด ประหนึ่งคนในครอบครัว วัสดุก่อสร้างและหลังคาของเราจึงมีความทนทานต่อสภาพอากาศที่แปรปรวน เพื่อการใช้งานที่ยืนยาว เสมือนกับโครงสร้างที่แข็งแรงของครอบครัว
สำหรับเราแล้วความแตกต่างในรายละเอียดแม้เพียงเล็กน้อย คือเสน่ห์และความน่าสนใจของบ้านแต่ละหลังครับ
เราจึงต้องการมอบวัสดุก่อสร้างที่เป็น Customized Solution ที่มีวัสดุให้เลือกอย่างหลากหลายสไตล์ ในแบบฉบับเลือกวัสดุเฉพาะคุณ สินค้าของเรามี หก ประเภท ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างลงตัวในทุกมิติ หนึ่ง ประเภทกระเบื้องมุงหลังคา มีให้เลือกมากมายเช่น กระเบื้องลอนคู่ กระเบื้องลอนเล็ก กระเบื้องหลังคา สาม ลอน และ สี่ ลอน สอง ประเภทกระเบื้องคอนกรีต เรามีทั้งแบบสแกนเดียและคอนโดร กระเบื้องโอฬาร ราคาเป็นมิตรแต่มาตรฐานเทียบเท่ากับแบรนด์ชั้นนำ ได้รับฉลากประหยัดพลังงานเบอร์ ห้า จากกระทรวงพลังงานและเทคโนโลยีที่ช่วยลดค่าไฟ เพราะหลังคาสะท้อนความร้อนทำให้บ้านเย็น มากไปกว่านั้น กระเบื้องของเราได้รับการยอมรับว่าเป็นกระเบื้องที่มีสีสวยที่สุดในตลาด สีดูสวยเป็นธรรมชาติ คงทน ไม่ลอก ทนต่อแรงกระแทก เพื่อตอบสนองความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาของผู้บริโภค บริษัทจึงมุ่งเน้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ อัปเดตนวัตกรรมใหม่ๆ เพิ่มประสิทธิภาพ และความมั่นใจต่อผู้บริโภค สินค้าของเราจึงแตกลายสินค้าเพิ่มขึ้น ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย จัดอยู่ในประเภทดังนี้ ประเภทไม้สังเคราะห์ มีแบบไม้ฝา ไม้ระแนง ไม้ฝาฉลุ ไม้เชิงชาย ไม้บัว ไม้ตกแต่งพื้น ไม้รั้ว และไม้ฝากันนก ประเภทไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ด แบบ Easy Board แผ่นฝ้าระบายอากาศ และพรีเมียมลอฟประเภทบล็อกปูพื้นและถนนที่มีให้เลือกกว่า แปด รูปทรง และประเภทอื่นๆ เช่น บานเกล็ดกระเบื้องโค้ง บริการของเราได้รับความพึงพอใจจากลูกค้ามากกว่า สิบ ประเทศทั่วโลก ภายใต้คอนเซปต์เข้าถึงหน้างานไว ไม่ทอดทิ้งลูกค้า เมื่อสินค้ามีปัญหาเราเข้าถึงหน้างานได้ภายใน สอง วัน ไม่มีค่าบริการเพิ่มเติม บริษัทตรวจสอบระบบอย่างสม่ำเสมอ และถี่ถ้วนในทุกขั้นตอน ตั้งแต่ส่วนผสม กระบวนการผลิต การขนส่งตัวผลิตภัณฑ์ที่ออกสู่ตลาด จนถึงการบริการของกลุ่มพนักงานของบริษัท มีกำลังการผลิตเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าเสมอ ขนส่งสินค้าได้อย่างรวดเร็ว รับรองความปลอดภัยของสินค้า ด้วยรถขนส่งที่มีมาตรฐานมากกว่า ห้าสิบ คันในประเทศ มีศูนย์กระจายสินค้าครอบคลุมทั่วทุกภาคในประเทศไทย ส่งออกผลิตภัณฑ์ไปกว่า สิบ ประเทศ ทุกความใส่ใจอยู่ในกระเบื้องโอฬาร บริษัทกระเบื้องโอฬาร จำกัด